ใครถีบผมออกจากเรือผมไม่รู้ผมบอกอย่างเดียวผมไม่ยอมถ้าเรือมันรั่วต้องช่วยกันซ่อมไม่ใช่มาถีบเพื่อนออกจากเรือ 15 นาฬิกา นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลพบปะประชาชนท่ามกลางสายฝนที่หาดจอมเทียนจังหวัดชลบุรี โดยในช่วงหนึ่งบนรถเครื่องขยายเสียงนายพิธากล่าวขอบคุณชาวพัทยาที่ตั้งหน้าตั้งตารอต้อนรับและมาให้กำลังใจ แม้ว่าจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่สสชั่วคราวพร้อมยืนยันและให้คำสัญญากับชาวพัทยาว่า จะเดินหน้าและตั้งใจทำงานเพื่อชาวพัทยาและประชาชนต่อไป นายพิธายังกล่าวว่าใครจะถีบผมออกจากเรือผมไม่รู้ผมบอกอย่างเดียวว่าผมไม่ยอมถ้าเรือมันรั่วต้องช่วยกันซ่อมไม่ใช่มาถีบเพื่อนออกจากเรือและไม่ถีบประชาช